สวัสดีครับ โรงงานทำบานประตู Chanel นะครับผมวันนี้ผมจะพามาปลูก ต้นยางนาเชื้อเห็ดระโงกนะครับ นี่นะครับผมต้นหนึ่งที่เราปลูกแล้ว ปลูกแซมกันกับต้นไม้ยุงแล้วก็ไม้ประดู่เลยนะครับ มาดูวิธีการปลูกเลยครับ ต้นยางนาของเรานะครับผมราคาต้นละ 25 บาทนะครับ มีเชื้อเห็ดระโงกแล้วเรียบร้อยนะครับผม ดูนะครับ นี่นะครับราที่ติดมากับรากนะครับ สีขาวๆนะครับ ไม่ใช่สีเขียว นี่นะครับ ต้นนี้เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นที่ผมปลูก มีราเต็มเลยนะครับ ต้นนี้น่าจะมีความชื้นเลย ไม่ค่อยเห็นออกมาเท่าไหร่ แต่รอติดตามชมประมาณ 2 ปีนะครับผม วิธีการปลูกของผมก็คือ นี่นะครับเพอลิเมอร์ เป็นสารอุ้มน้ำนะครับผม นี่สารอุ้มน้ำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นตลอดเวลา ให้ทนแล้งนะครับผม รองพื้นลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ต้นไม้ของเรา แล้วก็เอาดินมาใส่เลยครับ นี่นะครับ กบดินกบเลย รองพื้นด้วยขี้วัวนะครับ ประมาณ 2 กำมือนะครับ 2-3 กำมือแล้วแต่ชอบนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยต้นที่2นะครับ นั่นต้นแรก ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ใส่เชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้ว พร้อมปลูกได้นะครับผม 2-3 ปีรอดูผลนะครับ ว่าจะเกิดหรือไม่นะครับผม โพลิเมอร์ของเราใส่ลงไป พอ ช่วงนี้หน้าฝนอยู่ ต้องใส่เยอะ จะเป็นตัวช่วยอุ้มน้ำนะครับผมไม่ให้แล้งไม่ให้ตายแล้งนะครับ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะไม่ได้มาลดน้ำอยู่ตลอดเวลา อยู่ทุกอาทิตย์นะครับ ปลูกทิ้งไว้เลยก็จะรอดตายหน้าแล้งนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราติดตามชมว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับต้นยางนาเชื้อเห็ดระโงกของเรานะครับ ต้นละ 25 บาทนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ